ณที่แห่งหนึ่งกลางภูเขา มีชายสองคนที่เป็นทหารกำลังนำระเบิดสีฟ้าขึ้นไปเพื่อระเบิดอะไรบางอย่าง ชายสองคนนั้นได้พูดว่า เฮ้ยนี่เพื่อนนายแน่ใจจริงเหรอว่าจะระเบิดขึ้นไปน่ะ แน่ใจสิ ก็หัวหน้าสั่งมาแบบนี้เฮ้ยแล้วจะชวนฉันเพื่ออะไรเนี่ย ชายคนนั้นหยุดพูดไป ทุกคนครับผมขอบอกก่อนนะครับว่าไอ้พวกระเบิดสีฟ้าเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำลายพวกซอมบี้นะครับนะ หรือพวกมีดมาดูกันเลย ตอนนี้เราพวกเขาก็ได้กระโดดลงมาที่ซอมบี้และฆ่าเขา พวกซอมบี้หรือพวกมีดได้ตายหมด แต่เขาก็ได้ยิงปืนที่อัดแน่นไปด้วยลูกกระสุนสีฟ้าใส่ซอมบี้หรือมีดจนตายหมด เขายิงยิงยิงแล้วก็ยิงยิงบุ่มบุ่มบุ่มเสียงปืนดังก้องไปทั่วทุกทิศเหล่ามีดก็ได้ตายและชายคนนั้นก็บอกว่าให้เพื่อนของเขาใช้ระเบิดได้เลย พวกเขามาเพื่อพลีชีพ เพื่อจัดการที่นี่ กด F เพื่อไว้อาลัยมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งได้เดินเข้ามา และมันจะเป็นหุ่นยนต์ที่จัดการทุกอย่างในพริบตาเดียว